เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครับคุณแผนครับ
ครับพี่สุเชษฐ์ครับวันนี้หุ้นไทยเปิดมาไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับใกล้กับช่วงวันหยุดด้วยนะฮะนักลงทุนอาจจะระมัดระวังอยู่แนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงบ้างครับในวันนี้ฮะ
ดูจากฮ่องกงลงสองสองศูนย์นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยลงไปหนึ่งร้อยสี่นะครับวันนี้ในเอเชียทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่อนตัวมาติดลบนะครับ
ค่ะ
โชคดีตรงที่เมื่อกี้ผมนั่งดูตัวดาวโจนส์อยู่ยังเป็นลักษณะบวกอยู่นะครับเพราะนั้นก็ยังไม่ค่อยได้อะไรงาน research ของทาง เอ เอส แอล เนี่ยบอกจุดรับมี สองจุดหนึ่งห้าศูนย์ กับ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ และไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งห้าสี่ศูนย์ แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะฮะเพราะนั้นเพิ่มตัวเลขอีกตัวถ้าต่ำกว่า หนึ่งห้าสามศูนย์ ลงไปเนี่ยนั่นหมายว่าเทรนเปลี่ยนไปทิศทางขาลงเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักทุนระมัดระวังนะครับสำหรับการลงทุนครับเพราะดูจากตัวหุ้นแล้วเนี่ยตัวหุ้นในขณะนี้ เข้ามาประมาณยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยหุ้นตัวใหญ่หายหมดนะครับเป็นเป็นตารางเงียบหมดเลยคราวนี้หุ้นแนะนำของตัว เอ เอส แอล ที ยู ครับ ที ยู แนะนำไว้ที่จุดรับที่ระดับยี่สิบสองบาทจุดต้านยี่สิบสามบาทหกสิบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของ ซี พี ดับเบิลยู นะครับ ซี ที ดับเบิลยู เนี่ยสายสัญญาณเริ่มแกว่งแล้วนะครับจุดรับที่ระดับสามบาทเจ็ดสิบสตางค์จุดต้านสี่บาทยี่สิบเมื่อคืนนั่งดูเซ็ต ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวสายสัญญาณในภาพทั้ง day ทั้ง week เนี่ยเป็นสายสัญญาณลงเพราะฉะนั้น ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังให้มากๆหน่อยแล้วกัน กลยุทธ์ของผมเนี่ยนะช่วงนี้บอกนักลงทุนโดยผ่านสื่อต่างๆเนี่ยบอกว่าลดพอร์ตการลงทุนบอกครึ่งหนึ่งนะครับถือไว้รออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันว่า มีการเพิ่มปริมาณน้ำมันแล้วจะทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยดูการ ติดโควิดในสหรัฐอเมริกาว่าจะมีการลดน้อยลงหรือเปล่าและจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้หรือเปล่าครับผมครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามองผลประกอบการล่ะคะ พอจะมาเป็นปัจจัยที่ใช้เก็งกำไรได้บ้างไหมคะ
เอ่อดูจากเนี้ยดูจากผลประกอบการจะเห็นภาพอันหนึ่งคือขณะนี้ในบ้านเรามีเรื่องอยู่อยู่สองเรื่องเรื่องนอกคือโควิดจากในอเมริกากับยุโรป
ค่ะ
ครับ
กับโควิดในบ้านเราที่มีปริมาณคนเพิ่มมากขึ้นอันนี้อันนี้จะส่งผลว่าอาการปิดครั้งนี้เนี่ยปิดสิบสี่วันเนี่ยจะมีต่อหรือเปล่าอันนั้นเป็นประเด็น คราวนี้มันก็ไป cover กับผลการงาน อ่าผมให้รออีกกันหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าพอเป็นสองอาทิตย์แล้วเนี่ยผลการงานมันจะออกหมดเพราะนั้นมันยังยังพอมีเหลือฮะยังพอมีเหลือเวลาผลการงานดีฮะในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมยังมองว่าทิศทางดีแต่โควิดเนี่ยมันมันจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยวิ่งไม่ได้นะครับโดยบรรยากาศแล้วมันจะเป็นบรรยากาศของการติดลบซะมากกว่าเพราะนั้นผมจึงกำหนดกลยุทธ์ว่าอย่าอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักการลงทุน
อืมฮึ อืมฮึ
ลดพอร์ตลงก่อนเก็บเงินสดไว้แล้วก็รอ สักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หน้าสองสัปดาห์หน้าไม่ไม่ไม่เกินวันที่สิบเนี่ยเราคิดว่าบรรยากาศทั้งนอกทั้งในเนี่ยคงจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้แล้วถึงตอนนั้นเรากลับเข้ามาลงทุนยังไม่สายครับแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าเข้าวันนี้เนี่ยโอกาสความเสี่ยงค่อนข้างเยอะดูจากเซตในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีการแกว่งตัวช่วงแคบมากนะครับยังไม่สามารถทะลุผ่านตรงไหนได้เลยมันเหมือนบินบรรยากาศของ
อืมฮึ
เอ่อยังมีความไม่มั่นใจสำหรับการตลาดนี้อยู่ครับผมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ระมัดระวังครับระมัดระวังครับผมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณมาก
มากนะค
ขอบพระคุณทั้งสอ
ครับ
ะ
งท่านครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ